สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกัน วันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเจ้าหน้าที่การทูตระดับสูงของรัสเซียออกมาเตือนไปยังนาโต้เสี่ยงที่จะเป็นคู่ขัดแย้งโดยตรงเกิดความขัดแย้งอย่างเต็มรูปแบบหลังทหารชาติสมาชิกของนาโต้เคลื่อนไหวในประเทศยูเครนดมิทรี โพยาสกี้รองเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำสหประชาชาติระบุว่าองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ที่นำโดยสหรัฐได้เข้าไปมีส่วนร่วมกับสงครามในยูเครนมากขึ้นเรื่อยๆทางด้านดมิทรี โพยาสกี้ระบุว่ารัฐบาลรัสเซียได้พบกับสิ่งที่บ่งชี้ว่านาโต้ส่งเจ้าหน้าที่ฝึกอบรมทหารรับจ้างและก็มีการส่งทหารรับจ้างเข้าสู่สมรภูมิรบยูเครนทำให้มีความเป็นไปได้ที่นาโต้นั้นอาจมีส่วนร่วมกับปฏิบัติการทางทหารในบางด้านของยูเครนเพื่อการสู้รบกับรัสเซียในครั้งนี้โดยทางด้านดมิทรี โพยาสกี้เตือนว่าการเผชิญหน้าทางทหารขณะนี้ได้ยกระดับขึ้นมากมาถึงจุดเปราะบางที่อาจนำไปสู่ความขัดแย้งอย่างเต็มรูปแบบระหว่างรัสเซียและนาโต้แม้ยังจะไม่มีการส่งทหารเข้าร่วมต่อสู้โดยตรงนอกจากการส่งอาวุธให้กับยูเครนก็ตาม ขณะที่ทางด้านฮันนามัญญารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมยูเครนเปิดเผยก่อนหน้านี้ว่ากองทัพสามารถทำลายแนวตั้งรับชั้นแรกของทหารรัสเซียในหลายพื้นที่ทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศแต่ยอมรับว่าการสู้รบของทหารยูเครนในขณะนี้ต้องเผชิญกับฐานที่มั่นของกองทัพรัสเซียที่มีการวางระบบป้องกันที่แน่นหนาไว้เป็นอย่างมาก สำหรับปฏิบัติการรุกกลับตอบโต้ของกองทัพยูเครนแม้จะยึดหมู่บ้านเล็กๆได้หลายสิบแห่งแต่ยังไม่สามารถบุกยึดพื้นที่ชุมชนขนาดใหญ่ได้โดยรัฐบาลยูเครนได้ให้เหตุผลว่าปฏิบัติการรุกกลับนั้นต้องดำเนินอย่างค่อยเป็นค่อยไปเพื่อให้เกิดความสูญเสียน้อยที่สุดและที่ผ่านมานั้นก็พบว่ากองทัพของทางด้านรัสเซียนั้นเนี่ยครับได้มีการตั้งรับอย่างแน่นหนาโดยมีการตั้งรับถึงสี่ชั้นด้วยกันจากแนวสนามเพาะเนี่ยครับเข้าไปสู่เรื่องของดราก้อนทีสหรือว่าแท่งคอนกรีตขนาดใหญ่ที่มีการดักบรรดารถหุ้มเกราะแล้วก็รถถังเอาไว้รวมถึงทุ่นระเบิดและก็แนวรบที่เป็นแนวรถถังและก็แนวป้องกันที่เรียกว่าจะใช้ปืนใหญ่เนี่ยครับไว้จู่โจมหากมีกองทัพยูเครนนั้นเนี่ยเล็ดลอดกันเข้าไปนั่นก็คือเป็นความเคลื่อนไหวที่ทำให้เวลานี้ในส่วนของกองทัพยูเครนยังไม่สามารถรุกคืบเต็มรูปแบบได้และก็นี่แหละครับก็พบว่าตอนนี้มีความเคลื่อนไหวของนาโต้ที่เข้าไปฝึกอบรมแล้วก็มีการส่งทหารรับจ้างนั้นเข้าสู่สมรภูมิรบยูเครนเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจครับว่าหลังจากนี้รัสเซียนั้นจะตอบโต้เรื่องนี้อย่างไร นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นก็ติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ